สวัสดีครับเพื่อนชาว cookie run ครับคลิปนี้ครับพบกับคอมโบวิ่งสั้นกันนะครับ เนื่องจากมีหลายคอมเมนต์มากๆเลยครับ อยากให้ผมทำคลิปที่ไม่ต้องวิ่งไกลนะครับ ก็เลยจะลองดูในคลิปนี้นะครับ ก็คือจะใส่อ่าค้างคาวเพลิงกับแบล็คเบอร์รี่เนี่ยจะมีคอมโบโบนัสครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด สี่ร้อย นะครับ สมบัตินะครับจะใส่โสมแฝดสายรุ้งเข้าไปเพิ่มคะแนนเยลลี่อีก สองร้อยยี่สิบนะครับกลายเป็น หกร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็ขนนกบวกคะแนนอีก สามสิบ เยลลี่ทุกชนิดกลายเป็น หกร้อยห้าสิบ นะครับโอเค สรุปในตานี้ครับคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเพิ่มขึ้นอีก หกร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ สมสายรุ้งเนี่ยมันจะลดพลังงานให้เราอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เข็มกลัดแบล็คเบอร์รี่เนี่ยจะเพิ่มคะแนนอ่าเยลลี่แบล็คเบอร์รี่ หมื่นสองพัน ใช่ไหมครับ ปกติมันมีคะแนนอยู่หมื่นหนึ่งกลายเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเยลลี่ก็บวกอีก หกร้อยห้าสิบ จากอ่า อีกสองชิ้นนะครับ กลายเป็น สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวอีก เจ็ดร้อย ครับแล้วก็บวกอีกเยลลี่ทุกชนิดก็กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้เพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่าครับเยลลี่ดาวนี่ก็คือที่มันแตกออกมาจากพลุดาวนั่นเองครับ ก็คือเก็บพลุดาวเยอะมันจะคุ้มมากๆครับ part ที่สองครับจะใช้ ไอ้เจ้ากูกีวีครับไม่ใช่กูวี <laughs> ขอไป <laughs> พูดผิดครับโหผิดได้น่าเกลียดมาก โอเคอ้าวกดฟ้าตันไหมวะ กำครับพลาดครับไม่เป็นไรครับช่างมันช่างมัน โอ้โหคะแนนก็เพิ่มไวนะเนี่ยแป๊บเดียวสองล้านหกสองล้านเจ็ดครับอือหือ ก็ เจ้ากีวีนะครับ แบบนะครับ เจ้ากีวีเวลามันขี่มอไซค์ครับมันจะเพิ่มคะแนน ให้ด้วยนะครับอีกพันหนึ่งนะครับคล้ายๆเราใส่รองเท้าโบดาน ที่วิวัฒนาการเลยครับ เหมือนอย่างนั้นเลยครับ เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเพิ่มคะแนนกันกระจายครับในเกมนี้ครับวิ่งสั้นแน่นอนบอกเลยครับว่าผัดแรกแป๊บเดียวตายครับผม ก็ตามคำขอครับมีคนหลายคนเรียกร้องอยากเห็นผมทำคอมโบวิ่งสั้นไงฮะ แบบว่าไม่ต้องวิ่งไกลไปวนด่านวนเดินอะไรเงี้ย อยากเห็นแบบวิ่งสั้นและคะแนนสูงๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคะแนนจะสูงหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเจ้าตัวแรกแป๊บเดียวตายครับมันก็ไม่คุ้มไงครับเข็มกลัดแบล็คเบอร์รี่เนี่ย มันจะแสดงผลแค่เหลือแค่เยลลี่ดาวอย่างเดียวละเพราะว่าตัวที่สองเนี่ยมัน เสกเยลลี่แบล็คเบอร์รี่ไม่ได้ครับ ยกเว้นเอาแบล็คเบอร์รี่เป็นสองผัดเลยอ่ะอันนี้ก็ตลกแล้วครับ มันทำไม่ได้เช่นกันครับ อ้าวคาโตอีครับผม ไอ้ยาเรามีสิทธิ์ได้ขึ้นบนนัทาแล้วครับ โอ้โหโอมาอีกครับ ขออีครับผมมาหน่อย มาหน่อยเด้ โอ้โห มาเป็นเหรียญนี่ครับ โอ้โห อุตส่าห์แอบลุ้นครับ โอ้ย ตัว S นะครับ หมดสิทธิ์แล้วครับผม เราได้ไปขึ้นโบนัสไทม์ท้ายด่านนี้แน่นอนครับ แต่ถ้าได้ขึ้นก่อนเมื่อกี้ก็ดีกว่าไงฮะ เราจะได้สะสมคะแนนไป ก็อดไปตามระเบียบ อื้อหือ หวาดเสียวใช่ไหมล่ะ ผมก็นึกว่าจะชนนะเนี่ย ลองเสี่ยงเก็บดูครับ กระโดดหม่งเป็นมาริโอเลยครับเมื่อกี้ โอ้ย รู้สึกว่าเลือดลดเร็วมากจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ไปเสกอะไรข้างบนนะ <laughs> ดูไม่ถึง โอ้โห โอ้โห เสียดาย ตอนนี้เยลลี่แบล็คเบอร์รี่มันเสกไป เอ้ย ผีบนหัวมันเก็บไอเทมแปลกๆฮะ ปกติเมื่อกี้มันจะเก็บผู้ดาวให้เราบ้างครับ เมื่อกี้มันไม่เก็บให้เราเลยครับ เป็นไปได้ฮะ เฮ้ย อาโจ โอ้โห เสียดายอะ โอ้โห ไอ้เจ้าเยลลี่ดาวหลากสีในตานี้คะแนนเพิ่มถึงชิ้นละ พันสามร้อย นะครับ โอ้โห เก็บ เสียของเลยครับ เสกมาแล้วเก็บไม่ได้ครับ ตอนนี้ สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ คะแนนลดไวมากครับผม พอโสมลุงนี่ก็เพิ่งจะติดวิงนะครับ ไอ ดี คุณวัดนะครับ เลยลองเอามาใช้กันครับ กดเล่นนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ มาแล้วครับ ชีลีเดอร์ครับผม ได้ขึ้น bonus time แน่นอนครับ ขาด ที ไอ เอ็ม นะครับ ด่านต่อไปมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีมากครับ สี่สิบเจ็ดล้านนะครับ คะแนนมาไวจริงครับ แต่เลือดก็หมดไวอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าใช้ถังไมโอ๊คครับ จะได้เลือดที่อยู่ทำให้ cookie ไปได้ไกลกว่านะครับ แต่ว่ามันมันไม่มีคอมโบโบนัสไงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยขอให้ผมทำเซตวิ่งใกล้ครับ ก็เลยจัดไปเลยครับ ค้างคาวเพลิงครับผมวิ่งใกล้แน่นอนครับ เทียบกันแล้วถังไมโอ๊คทำให้ไปได้ไกลกว่านะครับ ดูครับจะ ไม่น่าไปถึงด่านสุดท้ายครับ ไม่น่ารอดครับ ดูจากดูท่าทางแล้วครับ อืมโอ้โห จบเลยครับ ไปเสกตรงนั้นครับ <laughs> โดนกลั่นแกล้งกันชัดเลยเนี่ย โอ้ยห้าสิบเก้าล้านครับผม ขอให้พูดดาวมาเยอะครับ ผมจะได้คุ้มๆหน่อยครับ ใส่เข็มกัดดาวทั้งทีครับผม โอ้โห มาแล้วครับ สามชิ้นครับผม ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ อยากได้อีกอะหมดซะแล้วครับผม โอ้โห จบเลย กี่ชิ้นแล้วเนี่ย โดนแกล้งอ่ะ ชัดเจนเลยครับ โอ้ย จังหวะแย่มากครับตานี้ เสียดายเนี่ย ชิ้นหนึ่งครับ คะแนนเป็นแสนครับผม ก็ด่านนี้ครับ พยายามเก็บเหรียญทองให้ได้เยอะครับ เพราะว่าเหรียญนึงเนี่ย คะแนนมีถึง ห้าหมื่น คะแนนนะครับ จะตายแล้วครับผม ไวมากครับ อืม ไปเสกข้างล่างอีกแล้ว โอ้โห โอ้ตานี้เสกแย่มากครับ เสกในจุดที่เก็บไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ จะเดี้ยงแล้วครับ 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 แปดสิบกว่าล้านแล้วครับ จะเดี้ยงแล้ว ไอ้ยา แปดสิบสามล้านครับผม โอ้ แล้วเนี่ยเจ้านี่จะถึงขวดเลือดตรงกลางด่านต่อไปไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะไปไม่ถึงนะครับ รู้สึกได้เลยครับ ยังไปไม่ถึงด่านสุดท้ายเลยเนี่ย เลือดก็ โห เก็บ เก็บไม่ได้เลยครับ โอ้โห เก้าสิบล้าน คะแนนไม่ดีเลยครับ ไปไม่ถึงก็จบเลยครับ แบบนี้ วิ่งสั้นของแท้ครับ วิ่งสั้นแล้วไปไม่ถึงขวดเลือดนี่ คะแนนหายบานครับ ไอ้จุดนี้เป็นข้อเสียของการวิ่งสั้นแหละฮะ มาลุ้นกันครับ จะไปถึงขวดเลือดหรือเปล่า โอ้ เลือดประมาณครึ่งหลอดนะครับ ห้อยห้อย ห้อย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  ใครปากห้อยวะ ผมว่าใครไม่รู้ <laughs> ทำไมต้องห้อย นั่นไง อือหือ พลาดเยอะเลยครับ จีแย่ อือหือ ไม่น่าถึงอยู่ดีครับ อ้าว ต้องเอาให้ถึงครับ พอถึงก็โอเค รับได้ครับ ถึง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 โอเค นึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ โอ้ย <laughs> ไม่ทันครับ อือหือ เสียดายครับ โอเค คะแนนยังพอได้ครับ แต่ไม่ ไม่ที่สุดนะครับ ใช้เซตแบบนี้ครับ นั่น วาย พลาดอีกแล้ว <laughs> ก็คะแนนผู้ดาวจะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ย เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยครับ เราได้แฟรี่ด้วยครับ เก็บให้หมดครับ โอ้ยฟินตอนจบไหมครับ ไอ้ยาเวรกรรมจริงๆครับ ร้อยเก้าสิบสามล้านครับ เจ้าหน่วยรบพิเศษครับมาช้าไปนิดนะครับ โอ้มาแล้วก็ตายครับ มาทำไมเนี่ย ไม่ได้เก็บเยลลี่ลูกอมดาวของมันเลยครับ โอเค ร้อยเก้าสิบสามล้าน โดยใช้เซตวิ่งสั้นนะครับ ก็ตามคำขอนะครับ ไม่รู้ว่า แบบนี้เรียกสั้นหรือเปล่า <laughs> ก็ ก็ไปไกลนิดนิดนิดหน่อย เพราะว่าเก็บขูดเลือดกลางด่านสุดท้ายได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้มีคอมโบแปลกๆมาใหม่ก็จะมาทำคลิปให้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์ cookie run สวัสดีครับผม